โตเกียว plus one ความร่วมมือครั้งสำคัญ เพื่อการถ่ายทอดสดมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติ ครบทุกช่องทางในประเทศไทย ไม่ว่าจะต้องเริ่มต้นใหม่อีกกี่ครั้ง นักกีฬาสายเลือดไทยก็พร้อม Start Your Impossible ทุ่มเททุกความมุ่งมั่น ฝ่าฟันทุกอุปสรรค เดินหน้าก้าวสู่สนามแข่งขัน ที่มีเสียงเชียร์ของคนทั้งชาติ ดังก้องอยู่ในหัวใจ คนไทยทั้งชาติร่วมเชียร์ติดขอบจอ ด้วยความพร้อมในการถ่ายทอดสดการแข่งขัน ที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์การถ่ายทอดกีฬาโอลิมปิก การถ่ายทอดสดทั้ง สามสิบสาม ชนิดกีฬา ด้วยระบบบันทึกภาพความคมชัดสูง เสริมพลังความยิ่งใหญ่ของการแข่งขัน กีฬาที่ทุกคนทั่วโลกรอคอย ที่จะจารึกชื่อบนโอลิมปิก Hall of Fame กับความท้าทายครั้งใหม่ในการสร้างสถิติโลก ถ่ายทอดสดทุกช่องทางดิจิตอลทีวีทั้ง หก สถานี ถือได้ว่าเป็นการร่วมถ่ายทอดสดทางฟรีทีวี มากที่สุดในประวัติศาสตร์การถ่ายทอดสดในประเทศไทย ถ่ายทอดสดทุกที่ทุกเวลา ครบทุกชนิดกีฬาทาง เอ ไอ เอส Play ทั้ง สิบสอง ฟีดมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน ให้รับชมได้อย่างจุใจ ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในกีฬาโอลิมปิก ผ่านช่องโทรทัศน์ดาวเทียมที่สปอร์ตสดทุกวัน และครั้งแรกในโลกกับการถ่ายทอดสดพิธีเปิดและปิดการแข่งขัน ทางจอดิจิทัลนอกบ้านทั่วประเทศ มากกว่า ห้าร้อยสามสิบเจ็ด จอ เพื่อให้ทุกคนบนท้องถนนได้รับชมพิธีอันยิ่งใหญ่นี้ และครั้งนี้การกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมกับคณะกรรมการพาราลิมปิก ยังดำเนินการถ่ายทอดสด พิธีเปิดและเกมการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิก ทั้งทางฟรีทีวี ช่องโทรทัศน์ดาวเทียมที่สปอร์ต และรับชมออนไลน์สดทุกกีฬา สดทุกชนิดกีฬาทาง เอ ไอ เอส Play ฟรีทุกเครือข่าย พร้อมร่วมกิจกรรม Olympic Experience ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ Flag of Nation National Flag Run การวิ่งผลัดธงชาติไทย ผ่านพื้นที่ สามสิบห้า จังหวัดในเวลา หกสิบ วัน ระยะทาง สี่พันหกร้อยหก กิโลเมตร เพื่อให้คนไทยได้ส่งแรงใจผ่านผืนธงชาติ ก่อนนำไปโบกสะบัดนำขบวนนักกีฬาไทย เข้าสู่สนามในพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิก นำทีมโดย ตูนบอดี้สแลม Flag of Nation Virtual Flag Run การวิ่งสะสมระยะทางร่วมกันของชาวไทยทั่วประเทศ ผ่าน Virtual Run ที่มีเป้าหมาย หนึ่ง ล้านกิโลเมตร เพื่อร่วมเป็นแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาไทยทุกคน รายได้จากการสมัครมอบเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยฝึกซ้อมไปโอลิมปิก เปลี่ยนสถานี บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาติ สู่บรรยากาศโอลิมปิกโตเกียว พร้อมร่วมถ่ายภาพขบวนรถ บี ที เอส Olympic Train ยักษ์สู้ไทยรัน เกมบนมือถือสัญชาติไทย ที่จะพายักษ์สู้วิ่งคบเพลิงฝ่าด่านทั่วประเทศไทย ร่วมเล่นเกมส่งแรงใจให้นักกีฬาไทย และยังมียักษ์สู้ในรูปแบบสติกเกอร์ไลน์พร้อมข้อความส่งต่อพลังใจ ร่วมโหลดเพื่อเป็นหนึ่งของคนไทยที่พร้อมใจสู้ไปด้วยกัน Bangkok Takeover การร่วมชมการถ่ายทอดสดพิธีเปิดและพิธีปิดอันยิ่งใหญ่ของโตเกียวโอลิมปิกอย่างเต็มอิ่ม จุใจ ผ่านจอดิจิทัล Out of Home ทั่วกรุงเทพกว่า ห้าร้อยสามสิบเจ็ด จอ Olympic Live Experience Park มหกรรมการชม เชียร์ และร่วมบรรยากาศพิธีเปิด และการแข่งขันโอลิมปิกอย่างยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกัน ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ plus one ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ เราทุกคนคือ ไทยทีมชนะใจคนไทย